ข้อความหนึ่งระบุว่า พื้นมหาสมุทรระหว่างญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์จะแตกออก คลื่นลูกใหญ่จะสูงขึ้นในทุกทิศทาง รัฐบาลญี่ปุ่นได้เตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขึ้น แผ่นดินไหวเบื้องต้นขนาด 5.4 ได้รับการบันทึกในหมู่เกาะทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดของแผ่นดินไหวมากกว่า 1,000 ครั้ง นับตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน คำถามคือแผ่นดินไหวขนาด 8 หรือสูงกว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าหรือไม่ นี่คือเหตุผลที่มันอาจไม่เกิดขึ้น สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นปัดคำทำนายของทาสึกิ มนุษย์ยังไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถคาดการณ์แผ่นดินไหวได้อย่างแม่นยำ มีความเชื่อว่า Ryo Tatsuki ได้ฝันถึงแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ และสึนามิที่เลวร้ายในวันที่ 5 กรกฎาคม เธอเขียนกับเรื่องนี้ในหนังสือการ์ตูนมังงะของเธอในปี 1999 หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ซ้ำในปี 2021 โดยมีคำทำนายสำหรับแผ่นดินไหวใหญ่ตะวันออกของญี่ปุ่นปี 2011 ที่ถล่มโทโฮกุอยู่บนหน้าปก แต่การสนับสนุนคำทำนายนี้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาไม่สามารถคาดการณ์ได้ด้วยเครื่องมือใด ๆ ที่คิดค้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน